สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนวันนี้มาพบพ้อกัน กินข้าวตอนเช้าค่ะ <laughs> ปลาทูทอดค่ะพี่น้องปลาทูทอดเมื่อคืนมันเหลืออันก็เลยว่าเออจะกินข้าวเนาะ แต่ก็สร้างค่ะมื้อนี้มีเรื่องเม้าท์มอยค่ะ พี่น้อง มาเว้าอ่าไอ อันก็เห็นเห็นมาเนาะอ่าที่เขาลง ลงในในข่าวในอะไรแบบนี้เนาะ มามาฟังค่าตัวน้องลำไยกัน ค่าตัวน้องลำไย ลำไยไหทองคำเนาะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังเป็นกระแสกันเนาะพี่น้อง แต่ว่า <laughs> อันก็อยากมาว่าให้ฟังแต่ว่าหลายคนเขาก็ก็ฮู้กันหมดแล้วเนาะแต่ว่า โอ้ มื้อหนึ่งเฮ็ดได้เฮ็ดเงินได้เกือบล้านค่ะพี่น้องน้องลำไยไหทองคำเพราะว่าเขาสามารถรับงานได้สองถึงสามงานเนาะในแถวๆปริมณฑลหรือกรุงเทพเนาะ เออ อ่าถ้าถามมันงานไกลๆกันแบบนี้ก็บ่ได้ไกลกันแรงแบบนี้เนาะไอ้ น้องลำไย อ่า คิดเป็นรายชั่วโมงเนาะค่ะชั่วโมงครึ่งต่อ สองแสนสี่หมื่น บาทเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าอ่า บางบางมื้อก็ได้ก็รับได้สองถึงสามงานแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องโอ้ย วันหนึ่งได้เกือบล้านเลยนะคะ <laughs> เกือบล้าน <laughs> เกือบล้าน โอ้ย เป็นนักร้องที่แบบ นักร้อง ที่เขานิยมกันอีหลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม แล้วก็น้องก็เป็นคนดังเนาะโด่งดังแล้วก็มีคิวงานจนว่าฮอดสามปีข้างหน้าเลยค่ะพี่น้อง ตั้งแต่มีข่าวมาก็คือว่า กับบ่ทันมีผู้ใดแคนเซิลงานนี่เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ข่าวเรื่องหยังนี่แหละ เรื่อง เรื่องอันนั้นแดนเซอร์ในวงนั่นแหละค่ะพี่น้องเออแต่ก็สร้างตอนนั้นเป็นเอ่อเป็นเขาก็ฮู้กันทั่วประเทศแล้วเนาะแต่มื้อนี้อันจะมาเว้าเรื่องเรื่องค่าตั๋วของลำไยซื่อๆค่ะพี่น้องอู้แบบว่า ชื่นชมอีหลีค่ะ ความสามารถคือแบบน้องเป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็อ่าความสามารถสูงเนาะ แล้วก็เออพะไอ คือดีใจนำเนาะค่ะ คนแคนคนแคน stand up มื้อหนึ่งเฮ็ดเงินได้เกือบเป็นล้านค่ะพี่น้อง โอ้ สุดยอดสุดยอดค่ะ เก่งอีหลีค่ะพี่น้อง เออ มากินข้าวกันดีกว่าค่ะ อันสิขออนุญาตไปกินข้าวมื้อนี้อันจะไปดูงาน <laughs> น้องลำไยเฮ็ดงานเฮ็ดงานมื้อหนึ่งได้เงินเกือบเป็นล้าน อันเฮ็ดงานแค่ว่าชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบบาทเองค่ะพี่น้อง <laughs> บ่ทันได้หักค่าน้ำมันรถอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อืม โอเค ค่ะบ่มีหยังค่ะพี่น้อง อัน มากินข้าวเช้ากันแล้วก็มาคุยเรื่องไอ้ น้องลำไยไอ้ ค่าตัวของน้องลำไยซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องละ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ อันสิขออนุญาตกินข้าวเบิ่แล้วมื้อนี้อันมีธุระอันต้องออกไป เมืองงานข้างนอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายรักษาสุขภาพค่ะ